บรรยากาศยามเช้า วันนี้ก็ครึ้มๆเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นสระอีกลูกหนึ่งของเราอยู่ข้างบนนะคะ สุดชายแดนข้าวนู่น จะเป็นถนน ตัดเข้าไปแล้วก็เป็นสวนยางอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นของเรา ฝั่งทางนี้ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากเลย เดินไปด้วย ถ่ายไปด้วย ต้นไม้ใหญ่เหลือไม่กี่ต้นละ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู บัวในสระ วันเนี้ย เราอาจจะเอาไปตำได้นะ <laughs> เราเคยมากางเต็นท์นอนตรงนี้นะ กางเต็นท์นอนได้สักครึ่งคืน ฝนตกไล่ <laughs> นี่เลย บ่อปลา สระบัวของเรา ดอกบัวเยอะมากเลยมีทุกกอเลย กอนี้ก็มี นี่ก็มี นี่ ทางนู้นอีก สายๆหน่อย เราจะลงเก็บบัวกันดีกว่าเนาะ จะต้องไปงานให้เรียบร้อยก่อน นี่ข้าวนาดำ ที่มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อวานนะคะ นาดำจะสวยมากเลยอะ เสียดายท้องฟ้าไม่เปิดอีกแล้ว ไปถึงนู่นอ้อมไปนู่นเลย อ้อมไปข้างสระฝั่งนู้นเลย ชมบรรยากาศยามเช้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม กล้องไปช้าๆ นู่นเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งต้นไม้ใหญ่ตัวนู้น 360 องศา กำลังหมุนตัวไปรอบๆนาของเรา